คนสำเร็จนะครับ มีความเชื่อแบบนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าคนสำเร็จมีความเชื่อ ข้อที่หนึ่งนะครับ คนสำเร็จนะมีความเชื่อว่าฉันจะทำได้ ส่วนข้อที่สองคนสำเร็จเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเขาเนี่ยจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็ข้อที่สามนะคนสำเร็จเนี่ยเขาเนี่ยไม่ผลัดวันประกันพรุ่งครับทำทุกวัน แล้วข้อที่สี่คนสำเร็จนะเขาเอาเวลาว่าง พัฒนาตัวเองครับผมไม่ว่าจะอาชีพไหนๆนะครับ หรือรวมไปถึงทางด้านการเทรดที่ผมทำอยู่ต้องฝึกฝนเหมือนกับอาชีพอื่นๆ ต้องหาความรู้เหมือนกับอาชีพอื่นต้องพัฒนาตัวเอง skill ตัวเอง เหมือนกับอาชีพอื่นๆเหมือนกัน สิ่งสำคัญจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ ผมอยากให้คุณลองถามตัวคุณเองดูว่าวันนี้คุณได้พัฒนาตัวเองหรือยัง วันนี้คุณได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือยัง วันนี้คุณได้มีความเชื่อไหมครับว่าคุณจะทำแบบนี้ได้เป็นขั้นบันได คุณจะสามารถครับซื้อรถที่คุณอยากได้ภายในอีก 2 ปีในอนาคตด้วยวิธีการนี้ 1 2 3 4 หากคุณยังไม่มีวิธีการคุณก็พัฒนาตัวเอง 1 2 3 4 แล้วคุณจะทำได้เป็น step by step step by step ซึ่งผมนะครับกลั่นกรองมาหมดแล้วด้วยคลาสเรียนนี้ คลาสเรียนของผมเนี่ยเป็นคลาสเรียนนะครับหาเงินในอากาศครับการที่คุณนะครับจะได้ความรู้วิธีหาเงินในอากาศมีโค้ชเยอะแยะมากมายแต่เรามาดูนะครับนักเรียนผมนะครับว่าเรียนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างกำไรกี่บาทโอเคไหมถ้าคุณนะครับอยากได้ตังค์นะฮะผมก็แค่อยากให้คุณเรียนคลาสนี้ และถ้าคุณอยากได้ตังค์จริงเพียงคุณส่งการบ้านมาแบบเพื่อนๆแบบนี้ ถ้าคุณส่งการบ้านคุณจะได้ตังค์แล้วคุณไม่ส่งการบ้านคุณไม่ได้ตังค์นะ อ่ะเรามาดูการบ้านเพื่อนก่อนว่าเป็นยังไงครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ การบ้าน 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 นี่บรรยากาศนักเรียนนะครับ อะไรการบ้าน อันนี้บรรยากาศนักเรียนนะครับ อันนี้การบ้าน อันนี้บรรยากาศนักเรียนนะครับ อันนี้การบ้าน และอันนี้การบ้าน และอันนี้ก็การบ้านนักเรียนนะครับ ผมจะบอกแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้บังคับผมนะครับว่าคุณจะส่งการบ้านผมหรือไม่แต่ถ้าคุณส่งการบ้านผมนะครับคุณก็แค่เงินเพิ่มเท่านั้นเองการเทรดระยะสั้นมันก็มีความเสี่ยงสูงต้องเรียนรู้ก่อนหากคุณเรียนรู้อย่างถูกจุดถูกต้องถูกวิธีนะครับคุณก็จะสามารถทำกำไรได้อย่างเพื่อนๆเลยผมฝากไว้นะครับว่าวันนี้ถ้าคุณนะครับตั้งใจและลงมือทำคุณสามารถได้ฝันคุณในสิ้นปีนี้แน่นอนอ่ะฝากติดตาม Bankr trader 2023ครับผมใครเรียนแล้วส่งการบ้านนะครับอย่าลืมส่งการบ้านทาง กลุ่มผมนะบ๊ายบายเจอกัน